และนี่ <laughs> ถึงเวลาสลับวิญญาณ ไปเลย ไปให้ไกลๆฮะหมดเวลาแล้วเหรอ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin collab ดันกันรอนป่าของนักเขียนนิยายสุดเท่ ใส่หมวกน่ารักเนาะ เราชอบมากเลย ในชื่อ skin ว่าไซฮาระชูอิจิจ้า มาพร้อมเครื่องประดับ รหัสลิขิตที่สุ่มได้มาฟรีจากลูกแก้วแหลงอีอี แต่ขอบอกไว้ก่อน นักเขียนนิยาย เราก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ ถ้าเล่นเด๋อด่ายังไงก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ เพราะนักเขียนนิยายเราแทบจะไม่ได้หยิบมาเล่นเลย ในเมื่อเราได้ skin มาแล้ว เราจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพื่อทุกคนเด้อ ปะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาตีล่ะสู้ ด่านนครที่ไม่เคยหลับเคยนอน โอ้โห เกิดตรงกลางอีกแล้ว อะไรนักหนาเนาะอุ้ย หัวใจเต้นแรง ฮันคือโจ๊กเกอร์ ไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราวิ่งมาเจอฮันเลยเหรอเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าเราเลย แถมเล่นตัวนี้ก็ต้องพยายามมองหน้าฮัน โอ้ยเนาะ เอาสิ เป็นไงเป็นเกินวะ ดูดวิญญาณมันเลยลูก ดูดได้อยู่นิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นิ้วลื่นกดผิดวิ่งติดคือว่าจะพับไม้ โดนตีเลย แบบนี้เราจะล้มเหลวนะเนี่ย ก่อนห้าเครื่องแน่นอน ไม่เด้อขอโทษเด้อเพื่อนจีหลังเนี่ยเออ รถไฟหมอแล้วนะ ช่วยชนมันหน่อยสิอืม ตานี้เราล้มเร็วเกินไป เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย เพื่อนไม่ต้องรีบมาช่วยเรานะ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดเลยเด้อ เอ้าที่มันจะเอาไปนั่งตรงไหนอ่ะ จะเอามาโซนเครื่องเพื่อนเหรือ เก้าอี้นี้อ่าเพื่อนปั่นอยู่ข้างหลัง เพื่อนระวังเด้อ มันจะเร่งเฟดไม่รู้เกมนี้จะพังเพราะเราหรือเปล่านะ ล้มเร็วจัด ยื้อเลยเพื่อนยื้อเลย มันเฝ้าสุดแล้วแหละแบบนี้ ดูดวิญญาณสักเล่มยังไม่ได้เลย นี่เราคือนักเขียนนิยายผู้ล้มเหลวชัดๆ ดูมันดูมัน วนเวียนวนเวียน เอ้าเครื่องเสร็จแล้วหนึ่ง โอเคอยู่ งั้นก็ยื้อให้สุดเลยเด้อ ให้เลือดปิ่มหัวไปเลยค่อยมาช่วย ไงโจ๊กเกอร์ อยากเฝ้าก็เฝ้าไปตี โอ้โห ง้างจรวดพร้อมตีว่ะ เอาดิ เครื่องเสร็จไปอีกหนึ่ง เหลือสามเครื่องแล้ว อุ้ย เหลือสองเครื่อง แบบนี้ก็มีโอกาสอยู่นะ นักบวชมาช่วยอีกคน ระวังด้วยเด้อเพื่อน ระวังช็อกสุดขีดหน้าเก้าอี้ โอ้ยขอบคุณมาก วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเออมันตามมาไหม ขึ้นไปบนบ้านก่อนมันยังตามมา เอาตี ตามมาเลย ตามมาเลย นะอย่าบอกนะมันไม่เห็นเรา เฮ้ย มีคนตาเด๋อว่ะ เฮ้อเฮ้อ มันอ้อมไปทางนู้น มันอาจจะไปเจอหมอ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเด้อเพื่อน เมื่อกี้ฮันสลับ skill อาจจะเปลี่ยนเป็น tele ก็ได้นะ เดี๋ยวขอแตะเครื่องสักนิดนึงก่อน เหลือสองเครื่องแล้ว เราก็ไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่า เมื่อกี้เครื่องเสร็จไปอีกหนึ่ง เหลือเครื่องเดียว หุย ชิวๆว่ะ นักบวชกำลังโดนไล่ เครื่องได้ครึ่งทางแล้ว อดทนไว้เด้อเพื่อน จุกมันให้ไร อยากจะลองใช้ skill สลับร่างไปจุกให้เพื่อนนะ แต่กลัวเพื่อนจะไม่รับ จะลองดีหรือเปล่านะ ลองหรือไม่ลอง เอ๊ะ เดี๋ยว หัวใจเต้นแรง หันมา เราจะล่อมันเองเพื่อน นี่เอ๊ะ โดนหัวจรวดว่ะ เอาสิ สมุดก็จะได้แล้ว โอเคเลย ตามมา วิ่งฉีกออกจากเครื่องก่อน เครื่องก็เตรียมแล้ว พับไม้ เอ๊ะ จุดเครื่องเลยเพื่อน โอเค รีบไปเปิดประตูกันเลยเด้อ เราจะพยายามยื้อให้ถึงที่สุด และนี่ <laughs> ถึงเวลาสลับวิญญาณ ไปเลย ไปให้ไกลๆ ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอ เออ มันเทเลไปประตู เอาเพื่อนโดนตีล้มไปเลย ประตูเปิดได้ยังก็ไม่รู้ ถ้าเปิดได้แล้วออกสองไปเลย เอาเสมอก็ยังดี โอเค ออกได้แล้วหนึ่ง เหลือหมอไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ แล้วเมื่อกี้เวลาสมุดก็เร็วเกิน พาฮันเดินห่างได้นิดเดียวเวลาหมดแล้ว เฮ้อ มา เราลุกเอง เดี๋ยวรอดูก่อนฮันมันจะไปทางไหน มันวิ่งไปนู่นแล้ว น่าจะช่วยเพื่อนทันอยู่นะ เพื่อนเรามาแล้ว และโจ๊กเกอร์มันก็จี้หลัง เพื่อนวิ่งเลยเพื่อนเราจะบอกเออ ไม่เป็นไร ออกประตูไปเลย เรายอมพลีชีพเพื่อทุกคน เอ้าหมอ เดี๋ยว หมอไปอยู่ไหนมา วิ่งมาอย่างนี้ น่าจะไม่รอด โอ้ย ไปนักบวชออกประตูเอาเสมอนั่นแหละเพื่อนตาแดงหันมันก็ยังไม่หมด ยังไงก็ช่วยหมอไม่ได้แล้วนั่นมันวิ่งไปประตูโอเค มาในรูปแบบวิญญาณอีกครั้งเอ๊ะไปดูหมอที หมอถือว่าเธอตุยเป็นเพื่อนฉันนะฉันจะมาลาเธอด้วยร่างวิญญาณจากไปอย่างสงบซะ